สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปบวงสรวง ปู่องค์ดำแสนศิริจันทรานาคราช นะครับ ซึ่งก็เป็นการตัดเอาเป็นตัวอย่างบางตอน ในช่วงที่เราจะถวายเรื่องบวงสรวงสักการะ ให้กับท่านและก็ขอพรท่าน นะครับถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่สำคัญนะเป็นจุดใหญ่ ที่พวกเราคนทั้งหลายนะครับพอมาถึงจุดนี้ก็จะมีความตั้งใจ เป็นพิเศษนะ มีความตั้งอกตั้งใจมีสติในการขอพร เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับผู้ที่สนใจ ได้รับฟังกัน ฟังแล้วถ้าหากว่าเกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใส อยากจะได้บทเหล่านี้นำไปกล่าว นะเพื่อขอพรจากท่าน ด้วยตัวตนเองหรือว่าไปเป็นเจ้าพิธี ในการนำพา หมู่คณะอะไรก็แล้วแต่ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับสามารถที่จะโทรเข้ามาบูชา เอาบทหรือว่าเอาองค์การทั้งเล่มนะครับในการบวงสรวง ปู่องค์ดำแสนศิริจันทรานาคราชได้นะครับ ก็โทรเข้ามาที่ 0918325641 0918325641 นะครับกระผมเอกราช บุญอาจก็รอรับสาย ทุกท่านอยู่นะครับ ก็ฟังแล้ว ถ้าถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับมาฟังกันเลยครับ วันทานาคาธิบดีสีองค์ดำแสนสิรินาคราชผู้ฉลาดแห่งการรบผู้สยบแห่งมาร ผู้ประทานความมั่งคั่งผู้มีพลังแห่งความรักผู้พิทักษ์แห่งบริวาร ผู้สมานแห่งความจงรักและภักดีใครผู้มีอุปสรรคด้านความรักจากสุขสมจากพิรมและสมปองด้วยบารมีของปู่จักสนอง ให้ปรองดองรักไรมีความรักที่ยิ่งใหญ่จากฝากไฟในความสงบ จากได้พบของดีในบั้นปลายจากสบายและพรังพร้อม ผู้นอบน้อมจักมีโชคความวิปโยคจากหลีกหนี ความเป็นเศรษฐีและมั่งคั่งจะประดังและหลั่งไหลจักมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ จะเลื่อมใสในศาสตร์จักเป็นปราชญ์ในโลกมนุษย์จะพองผุดในดวงจิตจักมีความคิดเป็นสัมมา จักมีเงินตราไม่ขาดสายลูกหญิงชายจะประเสริฐจะมาเกิดรวมสร้างบารมี หากเป็นอิสตรีจะสุขสมมีคู่ชมที่สมศักดิ์จะมีความรักอันยอดยิ่งเป็นรักยิ่งดังสิ่งหวัง จักมีพลังอันแข็งแกร่งจักมีแรงที่มากโขยศใหญ่โตก็จักได้ หากเป็นชายจะยิ่งใหญ่ทำสิ่งใดจะสำเร็จจะเป็นเสร็จพร้อมพรัง ด้วยพลังและบารมีองค์ดำแสนสิริ จะทำให้เกิดสติและปัญญาด้วยศรัทธาถือปฏิบัติไม่ข้องขัดในปัญหา ใสส่องดุจแสงจันทรา ลอยเด่นในวันเพ็ญเดือน12ความเศร้าหมองจะหายหมดความใสสดจะเข้ามา ด้วยองค์คุณที่กล่าวมานั้นนะลูกทั้งหลายขอบูชาสักการะณบัดนี้แล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชัยสิทธนังลาพังพญาองค์ดำอหังวันทามิ ข้าพเจ้าขอบูชาพญาองค์ดำด้วยเครื่องสักการะขอทรัพย์ และลาภอันประเสริฐจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด วันนี้เป็นสุภฤกษ์เบิกมงคล ขอปู่พญาองค์ดำ จงบันดาลดลด้วยสรรพสิทธิวิทยาโปรดเมตตาต่อลูกหลานข้าพเจ้า เอกราช บุญอาจ และเหล่าลูกหลานขอสดุดีในความมีเมตตาเหลือหลาย ทุกนางนายที่มาชุมนุมณสถานที่แห่งนี้ จึงได้จัดบวงสรวงเป็นเทวตานาคพลีด้วยบารมีของปู่เป็นที่ตั้ง ขอพลังแห่งความดีที่ลูกหลานมีในครั้งนี้ถวายพลีแด่ปู่องค์ดำแสนศิริจันทราได้สนองศรัทธาอันหาประมาณมิได้ บัดนี้ลูกหลานอยากได้กำลังใจ อยากจะได้คำว่าโชคและมีชัยตลอดทั้งผลกำไรก็ให้มากมี จะซื้อหรือขายที่อสังหาริมทรัพย์ จะหยิบจับสิ่งใดก็ขอให้ได้เป็นเงินเป็นทอง ให้มีทรัพย์และสมบัติมากมายเนืองนองของมากมี ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หากมีคู่ชีวี ก็ขอให้มีความรักมั่น ไม่มีวันเสื่อมคลาย หากมีลูกหญิงชายก็ขอให้เลี้ยงง่าย ขอคำอธิษฐานทั้งหลาย จงสมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเถิด ขอบารมี แห่งปู่องค์ดำ ช่วยน้อมนำคำพรให้เกิดผล ให้ลูกหลานสมหวังทุกๆคน ให้รวยล้นทั้งลาภยศปรากฏไกล ขอให้ได้ถึงธรรมนำความสุข ให้สิ้นทุกข์ใดๆไม่สงสัย จักเดินตามรอยปู่ทุกที่ไป ถึงเส้นชัยได้ดีไม่มีรอ ตามคำขอ คู่ครองจงปองรัก ได้สลักในหัวใจไว้เลยหนอ มาร่วมสร้างบารมีอย่ารีรอ ทุกคำขอจงเกิดก่ออย่ารอรี ให้ยั่งยืนคืนวันนั้นหวานชื่น ให้ระลื่นตื่นมาได้สุขี ทั้งห้าเสียนของปู่จงปราณีทรงบารมีถึงลูกผู้ผูกพัน ให้คิดดีทำดีอยู่เป็นนิจพรศักดิ์สิทธิ์องค์ปู่ช่วยจัดสรรให้สมหวัง ครั้งนี้โดยทั่วกัน ขออภิวันน้อมนบจบวันทา สุปัญจนะสัมปนังสารินังโภชนานังอุตกังวรังสาธุ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมถวายบูชาพลียกรรมยาคพิธี ตามวิสัยจริตแต่โบราณปัจจัยนี้ข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์มิได้ช่อโกงช่อชนผู้หนึ่งผู้ใดข้าพเจ้าจึงจัดหาเครื่องสังเวยบูชาทั้งหลายทั้งปวงนี้อันมีใบสีมงคลต่างๆอาหารหวานข้าวผลไม้มงคล เครื่องพลียกรรมทั้งปวงนี้จึงได้ขอน้อมถวายแด่ปู่องค์ดำแสนศิริจันทรานาคราชผู้มีคุณผู้ทรงบันดาลความสุขความเจริญแด่ครอบครัวของข้าพเจ้านายเอกราช บุญอาจ และ เหล่าเทพยดาเจ้าทุกๆพระองค์ที่ได้อัญเชิญเสด็จมาในวันนี้และพระภูมิเจ้าที่ท่านเท้าเจ้ากรุงพาลีองค์ตนองค์บารมี ที่เอ่ยพระนามก็ดีมิได้เอ่ยพระนามก็ดี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานในวันนี้เป็นวันมงคลข้าพเจ้าขอน้อมถวายประกาศสังเวยบูชาตามโบราณจารีตขอกิจอิสรานุภาพจงดลบันดาลประสิทธิ์ประสาทพระพรให้แก่ข้าพเจ้านายเอกราช บุญอาจและทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยเถิด ครับก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็คือเป็นตัวอย่างบางตอนนะครับถ้าหากว่าอยากจะได้ชมหรือว่าอยากจะได้เป็นเจ้าของชุดเต็มๆเลยตั้งแต่ต้นจนจบของพิธีการบวงสรวง นะครับโทรเข้ามาได้นะครับขอบูชานำไปใช้ประโยชน์นะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขต่อตนเองต่อครอบครัวแต่ผู้คนทั้งหลายที่มีสายบุญสัมพันธ์กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ